อันนี้ชอบมากเลยครับ ไก่ย่าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พูน Channel นะครับ กับสวนกล้วยไม้ออมออร์คิดนะครับ วันนี้ผมจะมามีวิธีเพาะขยายพันธุ์ ทิลแลนเซียครับ ครับ ตัวนี้ครับผมจะทำให้ดูครับ คือตัวนี้ นี่เรียกว่า cotton candy นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันที่ทางสวนเราเนี่ย คือทำไว้ขยายไว้เพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าครับ ตัวนี้มันมีข้อดีก็คือเหมือนคารูซี่นะครับ เราซื้อครั้งเดียว แล้วก็แยกแยกมันได้ไม่ต้องซื้อพันธุ์เพิ่มนะครับนะครับ เรามาดูวิธีนะครับเนี่ยครับ เนื่องจากไอ้รังกล้วยไม้เราเนี่ยมันเป็นรังกล้วยไม้หรือว่ามันจะเป็นพวกแฝนใช่ไหมครับแล้วพวกตระกูลตะแกรงเนี่ยเราจะเราจะมีน้อย เราเลยต้องประยุกต์เอาละครับ โดยเราโดยโดยเราจะทำการเลี้ยงโดยใช้พวกเนี้ยครับ ใช้ <laughs> ใช้กระเช้าอย่างเงี้ยครับผม แต่ผมจะใช้กระเช้าสั้น ใช้สามขา เพราะว่าถ้ามันเป็นสี่ขาเนี่ย เคยใส่แล้วมันมันเบียดเบียดหัวมันมันโตได้ไม่ค่อยเต็มที่ครับ เลยใช้แค่สามขาครับ ลองมาดูวิธีของผมนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อย่างเราเลี้ยงเนี่ย เราก็เลี้ยงเนี่ยครับ ผมจะขยายไปมันได้ประมาณสักสามแถว แล้วก็ ขายไป ขายไปสองแถว เก็บไว้แถวหนึ่งไว้ทำพันธุ์นะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับนะครับ ลองมาดูครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เราจะเก็บหัวใหญ่เงี้ยครับ วิธีทำก็ง่ายมากเลยครับ เนี่ยครับนะครับ มันมันจะมีราก รากมันนี่ก็มีหน้าที่ยึดยึดยึดเกาะอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ผมก็มาฉีกแค่นี้ครับคุณผู้ชมง่ายมากเลยไม่มีที่วางอย่างนี้ครับเนี่ยฉีกฉีกหัวมันนะครับใกล้ๆเลยเนี่ยฉีกฉีกมัน ถ้าถ้ามันนี่ต้องเอากรรไกรตัดครับ เราก็จะใช้นะครับตัวนี้นะครับ ประมาณเนี้ย เราไม่ใช่ทาปูนแดงครับ เพราะว่ามันอยู่ในรังกล้วยไม้เราเนี่ย เราฉีดปุ๋ยมันพร้อมกับยาฆ่าราแล้วครับเนี่ย เราก็มาใส่กระเช้าเนี่ยครับ ดึงรากเก่านะครับผมนะครับ แต่นี้ครับเคลียร์ใบ นะครับ อย่างเงี้ยครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับเราก็มาแฝน แฝนนี้ครับ แต่ว่าอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการประหยัดเนื้อที่บางทีผมจะแฝนอย่างเงี้ยครับมันได้เพิ่มเป็นอย่างเงี้ยครับ อีกชั้นหนึ่ง หรือถ้ามากๆเลยก็สามชั้นเลยก็ได้ครับ นะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมจะแฝนนะผมจะแฝนแค่แถวนอกนะเพราะแถว ตรงตรงกลางเนี่ยบางทีเดี๋ยวปุ๋ยยาไม่ถึงแดดไม่ถึงมันจะมีโอกาสเน่าได้ผมจะใช้เนี่ยครับมันประหยัด นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้เรียกว่า cotton candy ใช่ไหมครับแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้า ที่ที่หน้าขยะเนี่ยครับหน้าเลี้ยงของตัวนั้นคือ ไอ้ตัวนี้ นี่เรียกอะไร ฮิวตันนะฮิวตันนะฮิวตันฮุตตันฮุตตันฮุตตันไอ้ตัวเนี้ย
ฮุสตัน ฮุสตัน
มันคล้ายๆไอ้ คล้ายๆกับไอ้ cotton candy ครับแต่ว่าดอกมันจะสีแดงตัวเนี้ยมันจะแตกกอยากฝ่าไอ้ cotton candy มันจะราคามันจะสูงฝ่า
ดอกมันเป็นสีชมพูเข้ม เข้มกว่า
เออเข้มมันกับแดงอะนะเออมันมัน
ใช่แต่ว่า Cotton Candy จะเป็นสีชมพูอ่อน
นะครับตัวเนี้ยมัน จะแตกกอ ช้านะมันถึงราคาจะแพงฝ่าตัวนี้ครับตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับตัวหนึ่ง มันก็เหมือนเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมคือว่ามันแตกกอไงเราไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็ขายไปส่วนหนึ่งที่เหลือก็แตกกอแล้วก็ขยายพันธุ์ไปขายได้
ถ้าสังเกตดีๆ ลักษณะใบก็ต่างกัน
อืม เนี่ยไอ้ ไอ้เนี่ยมันถึงมันทรงมันใช่ไหม สังเกตนะมันมัน แช่ออกไปเลยนะไอเนี่ยเหมือนมันตั้งขึ้นแล้วก็งอเนี่ย นะครับผมสองตัวเนี่ยครับ นะ พวกนี้เลี้ยงทิลแลนเซียเนี่ยกวงเดียวนะฝน ถ้าฝนเยอะๆไปมันจะเน่านะครับนะครับ เนี่ยมัน มันไม่คิดว่ามันเป็น ต้นไม้ที่ทำเงินให้เรานะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์เพิ่มอ่ะ มันอาจจะท่านผู้ชมชมแล้วอาจจะมี ประโยชน์ต่อท่านผู้ชมคือเอาไปต่อยอดอาจจะสร้างรายได้ให้ท่านผู้ชมได้อ่ะเพราะมันเหมือนคารูซีไงท่านผู้ชมคือ เราซื้อครั้งเดียวอ่ะแล้วก็ขยายแตกกอไปครับนะครับการ ของเราเนี่ยมันเป็นรังกล้วยไม้ไงเราโดยมากเราจะประยุกต์มาแฝนมากให้ให้ให้แฝนนะครับ แฝนเพราะว่าเราพวกตะแกรงเนี่ยเราไม่ค่อยมีเยอะอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยเอามาดูเนี่ย อย่างที่เราทำเนี่ย เนี่ยไอ้พวกเนี่ยไอ้ ไอ้โอนาต้าเนี่ยถ้าเป็นลูกเก่าเนี่ย ถ้าเนื้อที่มันแบบกล้วยไม้มันเต็มรังเนี่ยผมก็อย่างเงี้ย เนี่ยผมจะทำห่วงไว้เนี่ยแฝน เนี่ยเพิ่มเนี่ย สองชั้นมันช่วยประหยัดเนื้อที่เนี่ยลูกเก่าๆนะผมจะทำไว้เนี่ย เนี่ยมันมีเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย อย่างนี้ครับ มันก็ช่วยประหยัดเนื้อที่ไป เรามือมีเนื้อที่น้อยเนี่ยพืชตะแกรงเนี่ยมัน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 ใช้พื้นที่เยอะนะ อย่างนี้มันได้สองชั้นเนี่ยนะมันก็เพื่อมันจะเป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมจะเลี้ยงไอ้พวกเนี้ยพวกทิลเลเซียเนี่ย ผมแนะนำก็ไอ้ cotton candy นั่นนะ แล้วก็ไอ้ ไอ้ฮุตตันเนี่ย บางบางตัวเนี่ยที่ราคามันแพงมากๆเนี่ยมันจะเลี้ยงยาก อย่างเช่นไอ้ไอ้ซีโร่เนี่ยนะออมนะเราซื้อมาเนี่ย มันราคาหัวนั้นเท่าไหร่เป็นถึงพันไหม
แปดร้อยราคาส่ง
แปดร้อยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ค่อยมีลูก ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ราคาไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ อีลิกโนบอสเนี่ยนะก็ราคาก็ใช้ได้นะมันก็แตกงอกพอได้แต่ว่า
อีริกโนบอส
หัวเป็นร้อยเหมือนกันนะเราขายนะ หัวนี้แบบ ตกเป็นร้อยไหมอ๋อ
หนึ่งร้อยบาทต่อหัวที่ออมขายอยู่อืม
อย่างเงี้ยนะเอออย่างเงี้ยหัวเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันก็มีราคาขึ้นมาหน่อยครับ
ต้องไซส์ทางนี้ค่ะ
ถ้า
ร้อยหนึ่ง
อืมเนี่ยประมาณนี้นะท่านท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาครับ
ไซส์ทางนี้
แต่ว่ามันเอาที่มันพอมียังมีราคาเราเลี้ยงเป็นรายได้เสริมเนี่ย เรามีหลาย ๆ ตัวมีอย่างอื่นเนี่ยเราเลี้ยงไว้นอกจากความให้ความสุขแล้วมันให้เงินเราได้เงี้ยเราก็เลี้ยงหลายๆตัวเนี่ยพอตัวนู้นมีเราก็ขายตัวนู้นเออมีตัวนี้เราก็ขายตัวนี้ มันอย่างในรังกล้วยไม้เราก็สลับกันไปครับ มันก็มี
แล้ววันนี้พา
นะ
ท่านผู้ชมกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปไปทานอาหารอร่อยๆนะครับ แต่วันนี้ นะครับ คิดว่ามันคงจะมีประโยชน์ท่านผู้ชมเกิดชมชมเพิ่มมาดูรายการเราเนี่ยแล้วคิดว่า อาจจะไปต่อยอดได้ให้มาสร้างรายได้ให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับ ครับผม
พี่ลานะคะ พาท่านผู้ชมผู้ดู มาทานส้มตำร้านเจยุ สาขาสอง อยู่ข้างๆโลตัสราชบุรีค่ะ มีทั้งเมนูต้มแซ่บ ลาบ ส้มตำ คอหมูย่าง ไก่ย่างของโปรดของพี่ละค่ะ
ตอนนี้ชอบมากเลยครับ ไก่ย่าง
เชื่อแล้วค่ะว่าชอบจริงๆนะคะคราวหน้าพี่ละพาไปทานอาหารอร่อยๆและแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ในช่องพี่พูน Channel ให้อีกนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ